สองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองเห็นแต่โคลนตม ส่วนอีกคน สายตาแหลมคม มองเห็นแต่ดวงดาวแผ่วพราว Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นเครื่องรางหรือว่าจะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะครับนะ ก็พูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับก็จะเป็นที่ทราบกันนะครับนะ ในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพตามที่ได้ เรียนไว้เบื้องต้นนะครับนะ ที่สำคัญในเรื่องของเครื่องรางของท่านนะครับนะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเอ่ยถึงในเรื่องของมีดหมอก็ดีนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของผ้ารอยเท้าก็ดีนะ อ่านะครับนะ นะจะเป็นแม้กระทั่งเป็นเสื้อยันต่างๆนะ อ่าคนก็จะนึกถึงหลวงพ่อเดิมนะครับนะก่อน อ่าพระเกจิ อื่นๆว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าพูดถึงของหลวงพ่อเดิมนั้นผมเองก็ได้เก็บและก็ได้รวบรวมนะครับนะเอาไว้ค่อนข้างที่จะ หลากหลายนะครับนะนอกจากที่จะเป็นในเรื่องของมีดหมอนะ ก็ยังมี ในเรื่องของผ้ารอยเท้านะครับนะแล้วก็เป็นเสื้อยันนะที่สำคัญนั้น รูปหล่อนะครับนะ กุพนมลอกนะ อ่าก็คือเป็นพระกูแตกที่นะครับนะ ผมก็ได้รวบรวมเอาไว้นะก็พอสมควรนะ หากท่านไหนมีความสนใจนะครับนะก็อยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะ กดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ได้ นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกรุ่นนะครับนะในทุก รูปแบบนะครับที่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับนะนอกจาก มีดหมอของท่านนะ แต่ส่วนใหญ่นะครับนะเครื่องรางที่ผมได้เก็บและก็ได้สะสมไว้มากที่สุดก็จะเป็นในเรื่องของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ อ่านะครับนะก็ หากมีความสนใจนะครับนะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวนะครับและคำตอบเดียวที่ จะไม่ได้ตอบให้ท่านนะครับก็คือเป็นเรื่องของเกแท้นะอันนี้ก็ต้องขออนุญาตเอาไว้ทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะ อ่าก็จะไม่ตอบให้ท่านนะก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบฟังดู เหมือนดูว่าจะดีนะครับหากตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีที่ยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนนะ และคนที่จะถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะก็ส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามาก็ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวจริงๆนะ อ่าก็ส่วนใหญ่ก็จะถามว่านะครับมีดผมจะต้องแท้ไหมนะครับนะมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมไหมอะไรประมาณนี้นะ อ่าถ้าไปตอบคำอื่นก็จะไปเป็นปัญหาจะไปเป็นประเด็นนะครับนะอันนี้ก็ขออนุญาตเอาไว้เอาละครับก็วันนี้เรามาชมมีดนะครับนะ ส่วนใหญ่ผมจะนำเอาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับมาให้ท่านได้ชมนะแต่วันนี้จะนำเอามีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะเป็นมีดชายธงนะด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะเฉพาะใบอยู่ที่ห้านิ้วรวมด้ามฝักก็ ประมาณ เก้านิ้วสิบนิ้วนะครับนะประมาณนี้นะ เป็นว่านะครับเดี๋ยวจะใช้เวลาสั้นๆนะครับในการทำคลิปนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบ ขึ้นมานะครับนะ หยิบขึ้นมาให้ท่านได้รับชมเลยดีกว่านะ เป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดเล่มนี้นะนะ มีดดำไม้นะครับนะฝักไม้ที่ มีมนต์เสน่ห์นะครับนะ พูดถึงหลวงพ่อลุงวัดหนองสีนวลนะครับก็ถือว่าเป็นพระเกจินะครับเป็นพระอริยสงฆ์ที่มี เขาเรียกว่า ความเขาเรียกว่านิยมนะครับนะเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังอีกองค์หนึ่งนะ อ่าก็ที่สำคัญในเรื่องของเครื่องรางของท่านนั้นนะครับนะก็ ไม่ได้แพ้เขาเรียกว่านะครับหลวงพ่อเดิมนะพูดถึงความนิยมนะครับนะ จริงๆแล้วหลวงพ่อรุ่งนี่ก็ท่านก็ต้องว่าเป็นคู่บารมีกับหลวงพ่อเดิมนะครับนะที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องนะ กับหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ต้องเรียกว่าเป็นคู่บารมีของ ท่านก็ได้นะครับนะ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นมีดหลวงพ่อรุ่งเนี่ยเป็นมีดที่นะครับนะหาได้ยากนะเอาจริงๆเป็นมีดที่หาได้ยากกว่ามีดหลวงพ่อเดิมเยอะนะ ก็เนื่องจากว่าท่านได้สร้างเอาไว้น้อยนิดนะครับถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมนะถือว่ามีน้อยน้อยเดียวนะมีน้อยนิดจริงๆเลยนะ เอาล่ะครับวันนี้นะครับจะมาดูนะครับนะมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับเฉพาะใบนะมีดเล่มนี้ก็อยู่ที่อ่าอย่างที่ได้เรียนไว้นะครับก็คือห้านิ้วนะ อ่ารวมด้ามฝักอยู่ที่ อ่า เก้านิ้วกว่าๆนะครับเก้านิ้วกว่าๆนี่นะ อ่าฝักนะครับก็รัดด้วยหวายนะ อ่าก็ลองดูนะครับนะผมเองก็ไม่อยากจะบอกว่า อ่าเก่าอย่างนั้นดีอย่างนี้สุดยอดอย่างนู้นนะครับนะก็ไม่ได้บอกนะ อยากให้ท่านผู้ชมเป็นผู้บอกนะอยากให้ท่านผู้ชมเป็นผู้ ดูแล้วก็ตัดสินใจด้วย สายตาอันแหลมคมของท่านก่อนนะ เพียงแต่ว่าดูแล้วนะครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ อ่าก็ ให้ท่านผู้ชมเป็นผู้ดูและก็เป็นผู้ตัดสินใจนะครับนะถ้าผมบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับบางท่านก็บอกไม่ดีบางท่านก็บอกไม่ใช่นะ อ่าก็เรื่องการมองก็เขาเรียกว่า อ่ามองไม่เท่ากันนะครับนะมองเข้าไปในจุดเดียวกันก็จะเห็นไม่เหมือนกันเห็นไม่เท่ากันนะเป็นเรื่องปกตินะครับนะคนเราก็พูดถึงเรื่องของมุมมองนะ อาจจึงมีคำกล่าวอยู่ว่านะครับก็คือสองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะ อ่าไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดนะ อ่านะครับนะ นอกจากการมองแล้วนี่ก็นะครับนะการเมื่อเห็นแล้วนะครับคนที่จะตัดสินใจก็จะเป็นตัวท่านเองนะ อ่านะครับไม่ใช่จะเอาคนอื่นมาตัดสินใจให้นะ อ่าเห็นว่าใช่นะครับก็เลือกนะครับนะเลือกนะต้องเป็นผู้เลือกนะครับนะเลือกสิ่งที่ท่านเห็นนั่นแหละนะครับนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นก็ยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองจะดีมีคุณจริงนะประมาณนี้นะครับนะ เมื่อ เห็นว่าใช่นะครับเมื่อดูว่าใช่นะครับนะคนที่จะตัดสินใจเลือกก็ต้องเป็นตัวท่านเองนะครับนะ อย่าไปคาดหวังว่าจะให้คนอื่นนั้นคิดเหมือนท่านเห็นเหมือนท่านนะครับนะทำเหมือนท่านมันก็คงไม่ใช่นะ เอาละครับทีนี้เรามาดูในส่วนของภายในของมีดเลยนะครับนะในมีดหนึ่งเล่มจะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามส่วนนะครับนะส่วนที่หนึ่งก็จะเรียกกันว่าฝักนะ ส่วนที่สองนั้นก็จะเป็นด้ามนะครับนะและส่วนที่สามนั้นก็จะเป็นในส่วนของใบนะ อพอพูดถึงใบนะครับก็มาดูกันเลยนะครับนะหลวงพ่อลุ่งนะครับนะ วัดหนองสีนวลเป็นมีดที่หาได้ยากนะครับนะที่สำคัญนั้น เป็นมีดชายธงนะครับนะจะไม่ค่อยเจอไม่เจอกันสักเท่าไหร่นะครับนานๆนะครับจะเจอมีดสวยๆแบบนี้นะ เป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับใช้กันมีดเล่มนี้เขาเรียกว่าเป็นระดับนะครับเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะ เป็นคราบดีนะครับนะ อ่าก็คือสร้างขึ้นมาใช้กันนะอ่าเรียกว่าเป็นมีดสั่งทำพิเศษก็ว่าได้นะ อ่ามีดหลวงพ่อลุ่งนะครับก็จะโดยปกตินี่ก็จะ เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์เลยนะครับพอชักใบออกมาก็จะเห็นตะกรุดนะครับนะตะกรุดมีตั้งแต่ตะกรุดโทนนะ หรือเรียกว่าตะกรุดหนึ่งดอกนั่นแหละนะครับตะกรุดโทนแล้วก็ไปสามไปห้าไปเจ็ดเก้านะประมาณนี้นะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับนะบางท่านถามเข้ามานะครับว่ามีดหลวงพ่อลุ่งที่ไม่มีตะกรุดมีไหมมีมีนะครับนะ อ่ามีนะครับไม่ใช่ว่าทุกเล่มจะต้องมีนะ อ่าที่ไม่มีก็มีนะครับนะ อ่าก็ต้องเรียนทุกท่านเอาไว้อย่างนั้นนะครับนะบางคนก็จะเข้าใจผิดว่าขึ้นชื่อว่ามีดหลวงพ่อลุ่งต้องมีตะกรุดทุกเล่มนะครับนะ มีบางรุ่นนะ อ่าก็จะไม่ได้ใส่ตะกรุดเอาไว้แต่จะมีเขาเรียกว่าเป็นตอกเป็นขีดหยักๆนะครับเอาไว้ อยู่บนสันมีดลักษณะอย่างนี้นะบางเล่มนะบางเล่มนะนะครับนะไม่ใช่ว่าแต่ส่วนใหญ่เลยถ้าเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับก็จะเน้นเป็น ฝังตะกรุดเอาไว้นะครับไม่ตะกรุดโทนก็จะเป็นสามจะเป็นห้าจะเป็นเจ็ดจะเป็นเก้าอะไรแบบนี้นะแต่สำหรับเล่มนี้ ฝังไว้ทั้งหมดเก้าดอกนะครับนะเป็นสันมีดที่หนามากนะครับที่สำคัญนั้น มีดเล่มนี้นะครับก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับเป็นมีดสั่งทำขึ้นมาพิเศษนะครับให้สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ใช้นะ ที่สำคัญนะครับบนใบมีดจะตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับเป็นยันพุทธเจ้าห้าพระองค์นะ อ่าก็คือจะตอกเอาไว้นะครับในใบมีดนะครับที่สำคัญนั้น ใบมีดจะ เต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะครับนะ ความเก่านะ มองตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับเต็มไปด้วยความงดงามนะนี่นะครับนะ สันมีดก็เรียกว่า หนานะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญพูดถึงงานก็จะเป็นงานมีความ พิถีพิถันนะครับนะมีความปราณีตมีความวิจิตรว่ากันง่ายนะ เรียกว่าเป็นมีดที่ พบเจอกันได้ยากมีดแบบนี้นะเป็นมีดขนาดพกพานะครับนะสะดวกสบายไปไหนมาไหนก็สามารถที่จะ พกพาติดตัวไปได้ง่ายนะ อ่านี่นะครับก็ ที่ท่านเห็นอยู่นะทีนี้เรามาดูในส่วนของกันนะครับนะกันนะอ่า ตรงโคนนะครับก็จะเป็นลายเสมาใบโพนะครับเปลวเพลิงเต็มใบนะ กันเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับนะ อ่าเดี๋ยว คลิปนี้จะใช้เวลานะครับนะ สั้นนิดหนึ่งนะครับนะก็เดี๋ยวก็จบแล้วนะ อ่าเป็นจุดที่ รวบรวมมวลสารนะครับนะตรงกันนี้นะรวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นแผ่นตะกรุดนะ อ่านะครับและก็จะเป็นในเรื่องของผงที่หลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกเอาไว้จะถูกบรรจุเอาไว้ในแกนกลางนะครับนะของกันนี่แหละนะ เมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะเห็นได้ว่าปิดด้วยข้างนะครับนะนี่เรียกว่าแน่นปึ๊กเลยทีเดียวมีความสมบูรณ์นะครับมากๆเลยแหละนะ อ่าก็ถือว่านะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดแล้วก็ถือว่าจบนะ อ่านี่นะครับนะเป็นนะ อ่ากันก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าโลหะนะครับผสมเงินบางๆนะ อ่าแต่มีความแข็งแรงมีความเข้มข้นนะครับที่เริ่มมาดูส่วนของด้ามนะครับนะก่อนจบนะ อ่าพูดแป๊บเดียวปาเข้าไปสิบกว่านาทีนะครับนะ อ่าก็ด้ามนี่นะครับเป็นไม้อ่าไม้เนื้อแข็งนะเป็นไม้เนื้อแข็งนี่นะ อ่าเรียกว่านะครับนะ อ่ามีเล่มนี้นะครับนะจะถูกบรรจงสร้างนะครับขึ้นมาให้มี มนต์เสน่ห์นะครับให้มีความแข็งแรงนะ อ่านอกจากมีความได้ความแข็งแรงแล้วเนี่ยเต็มไปด้วย มนต์เสน่ห์นะครับเต็มไปด้วยความเข้มขลังว่ากันง่ายนะครับนะนั่นแหละครับก็อย่าลืมนะครับว่า มีดหลวงพ่อลุ่งนี่ไม่ใช่มีดจะหาได้ง่ายๆนะครับนะ ถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมแล้วถือว่ามีจำนวนเพียงน้อยนิดนะมีเพียงจำนวนน้อยนิดนะครับนะ เพราะฉะนั้นหากใครมีไว้ในครอบครองยิ่งกว่ามีเงินทองอยู่ในครอบครัวนะ อ่าก็เป็นมีดที่หาได้ยากนะครับใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะใครๆก็ ต้องการว่ากันง่ายนะครับทีนี้ก็ก่อนจะจบนะครับนะเมื่อสักครู่นี้ ดูในส่วนภายนอกของฝักไปแล้วนะครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของภายในนะครับนะก็จะเต็มไปด้วยเรื่องของคราบไคลต่างๆนะ อ่านี่นะครับพยายามจะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะ อ่าร่องรอยเสียดสีนะครับนะ อ่าก็พอสมควรต้องบอกกันนะครับที่สำคัญลองมาพิจารณาในเรื่องของหวายเก่านะครับนะหวายนี่แทบจะผุแล้วนะอ่าไม่รู้เก่าไม่เก่าแค่ไหนอย่างไรนะครับนะลองเข้ามาพิจารณาดูนะครับคนจะบอกว่าใช่ไม่ใช่ผมว่า ไม่ใช่คนพูดนะคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนั่นแหละนะ แต่เมื่อพูดไปแล้วของไม่ใช่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับนะ อยากให้ท่านผู้ชมนะเป็นผู้ที่ ดูและก็ตัดสินใจเองดีกว่านะครับเอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดสิบห้ากับยี่สิบแปดวินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือจะเป็นท่านใหม่ใหม่นะก็เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับหากท่านชมแล้วเห็นว่าดีมีประโยชน์นะต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับนะเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ อ่าก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ